ครูเขาขัด
เมื่อกี้เราเจาะดอกสว่านเข้าไปยาวตามมาเรามาจับไว้ที่จียัน
ครูครับสมัยเมื่อก่อนเขาใช้อะไรทำขลุ่ยกันนะครับ
เขาจะใช้ไม้พวกนี้ครับทำขลุ่ย ไม่ใช้ไม้พวกนี้ทำขลุ่ยนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้ไม้มันหายากนะครับเราก็เลยต้องมาหาไม้เก่าๆทำ นะครับหาไม้เก่าๆเนี่ยทำ
ถ้าใช้ไม้ทำขลุ่ยอะไม้มันไม่หมดป่าครับ
อ๋อไม้ไม่หมดหรอกครับเพราะตอนนี้เราไม่ได้เข้าไปเอาไม้ในป่าแล้ว เรามักจะมาหาไม้เก่าๆใช้แทน
ครับ
ซึ่งไม้เก่าๆที่เรามีเนี่ยเราสามารถใช้ทดแทนกันได้ทั้งหมดที่เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างเช่นไม้พวกนี้ มันเป็นไม้เนื้อแข็งซึ่งเราสามารถทำขลุ่ยได้ทั้งระยะแรกๆคนก็จะหันมาใช้ไม้ชิงชันพวกนี้ทำขลุ่ยซึ่ง ไม้ชิงชันเนี่ยจะให้เนื้อละเอียด แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างหาง่ายในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม้ตัวนี้ก็เริ่มหายากขึ้น เราจึงหันมาเปลี่ยนแปลงมาเป็นใช้ไม้เก่า
แล้วขลุ่ยมันมีกี่ประเภทอะครับ
ขลุ่ยมีหลายประเภทที่ใช้กับเครื่องดนตรีไทยแต่ที่เราหันมานิยมใช้กันเนี่ยมีอยู่2หรือ3ประเภท อย่างที่เรานิยมใช้อย่างเช่นขลุ่ยลีบ ขลุ่ยจะเล็ก เสียงจะแหลม แล้วก็อันที่2ก็ขลุ่ยเพียงอเสียงก็จะทุ้มขึ้น แล้วก็ขลุ่ยที่3ก็ขลุ่ยอู้ซึ่งเราอาจจะเอามาใช้ในบางขณะซึ่งเราจะใช้ในเรื่องของดนตรีดึกดำบรรพ์
ไม้ที่ใช้มีลักษณะยังไงอะครับ
ไม้ที่ใช้เนี่ยส่วนมากเราจะใช้ไม้เนื้อแข็ง นะครับไม้เนื้อแข็งที่เราใช้เนี่ยใช้ได้ทุกชนิดที่เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็มีน้ำหนักอย่างเช่นไม้ชุดนี้ นะครับลองเดินมาดูนะครับไม้ชุดนี้ เราเรียกว่าไม้แดงนะครับไม้แดงไม้แดงเป็นไม้พื้นบ้านบ้านเราเราสามารถเอามาทำขลุ่ยได้เนื้อออกจากสีแดงแล้วเสี้ยนมันจะละเอียดมีน้ำหนัก นี่คือที่นิยมของการทำขลุ่ยเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นแล้วต้องไปหาไม้ชิงชัน เราหาไม้พวกนี้ก็ได้ไม้แดงไม้เต็ง รวมไปถึงไม้มะค่าก็ทำได้อย่างเช่นไม้ตัวนี้ นี่เราเรียกว่าไม้มะค่า นะครับเราก็สามารถที่จะเอามาทำขลุ่ยได้เพราะว่าเนื้อของเขาเหลืองสวย ลายสวยแล้วก็มีน้ำหนักแต่ คนที่ชอบขลุ่ยก็ยังต้องการชอบลายของไม้สวยๆอีก อันนี้ประดู่ ลายไม้ ที่เราจะสังเกตว่าไม้นะครับเสี้ยนของเขาตรง นี่นะครับไม้ที่ครูพูดถึงเมื่อกี้ที่ว่าเราจะหาไม้ลายสวย มาทำขลุ่ยนะครับ
ครูครับแล้วจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าไม้อันไหนชื่ออะไรบ้างอะ
อ๋อได้ครับอย่างอันเนี้ยไม้ที่เราเรียกว่าไม้ลายสวยนะครับ
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าไม้ชิงชันนะครับอันนี้เราเรียกว่าไม้ชิงชันหรือบางคนเขาเรียกว่าประดู่ชิงชัน เราสังเกตนะครับ นี่เห็นไหมนี่ไม้ที่ครูนพบอกว่าเนี่ยไม้ชิงชันไว้ทำขลุ่ยวันนี้เรามาเจอไม้ชิงชันที่ทำขลุ่ยเป็นไม้เก่าเห็นไหมครับซึ่งเราไม่ต้องเข้าป่าแล้ว
ครับ
แล้วก็เนื้อไม้เอามาดูใกล้ๆนะครับเนื้อไม้เสี้ยนไม้เขาจะเป็นเสี้ยนที่ตรงๆเสี้ยนนี้ตรงๆนะครับเป็นเสี้ยนที่ตรงๆนะครับเป็นเสี้ยนที่ตรงๆไม้ตัวนี้นะครับแล้วความแข็งมีเยอะนะครับแม้แต่เคาะ
ครับ
ก็ยังมีเสียงกังวานนะครับเพราะฉะนั้นเสียงขลุ่ยต้องกังวานแล้วก็นุ่มนวลเพราะเนี่ยคือไม้ที่ลักษณะแล้วก็สีสันของเขาอาจจะมีสีแดงบ้างสีแดงเข้มบ้างสีดำบ้างแล้วแต่ว่าไม้ตรงนั้นขึ้นอยู่บริเวณไหนของป่ายังมีไม้อีกบางตัวอย่างเช่นไม้ตัวนี้ อ้าว ภูมิเดินมาดูนะครับ
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าไม้แดงเนื้อของเขาจะออกสีแดงๆ แล้วรายละเอียดของเนื้อไม้มีไหมมีนะครับเสี้ยนก็ตรงๆแต่ไม้แดงมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่า มันจะ คายยางออกมาตลอดเวลา ยางของมันเหนียวๆตรงนี้มันจะออกมาตลอดเวลาถ้าช่างทำขลุ่ย ไม่มีวิธีการกำจัดหรือว่าสลายน้ำยางที่ออกมาจากยางเนี่ยมันจะแดงไม้มันจะฉ่ำตลอด พอไม้ฉ่ำมีข้อดีไหมมีข้อดีหนึ่งปลวกไม่กิน มอดไม่กิน แล้วเสียงขลุ่ย ก็จะ นุ่มนวลอยู่ตลอดเวลาไม่กล้าว นะครับนี่คือไม้แดงส่วนไม้ตัวนี้เราเรียกว่าไม้ประดู่เห็นไหมสีของเขาจะออกเหลืองส้มๆนะครับแล้วมีกลิ่นเป็นไง กลิ่นจะหอมและมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ สีออกดำๆเข้มๆ เราเรียกว่าไม้กระพี้เขาควาย ลายของเขาจะเสี้ยนสวนเหมือนกับเขาควายที่มีอะนะครับที่ของควายเลยเหมือนกันเลยเป็นเขาควายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราเรียกว่าไม้กระพี้เขาควายแต่มันมีกลิ่นเหม็น คุณภูมิลองดมดู มีกลิ่นเหม็นไหม
มีครับ
เนี่ยครับเนี่ยแล้วก็เสี้ยนละเอียด เสี้ยนละเอียดเสี้ยนละเอียด ใกล้เคียงกับชิงชันนะครับเสี้ยนละเอียดใกล้เคียงกับชิงชันแต่ เนื้อของเขาเนี่ยมักจะมีรูพรุนเยอะ แต่ลวดลายสวย
ครับ
นะครับอันนี้ลักษณะของไม้ที่เราเจอ3อย่างที่เราเห็น นะครับ แล้วคุณภูมิจะมีอะไรให้คุยกับครูอีกไหม
มีครับ
ว่า
ครูครับทำไมเดี๋ยวนี้มันมีแต่ขลุ่ยพลาสติกล่ะครับ
อ๋อเพราะอย่างนี้ครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาบังคับให้นักเรียนเนี่ยตั้งแต่ระดับ ประถม 5 ไปจนถึงม.3 ได้เรียน ดนตรีไทยชนิดใดชนิดหนึ่ง
ครับ
แต่เครื่องดนตรีบางอย่างมันแพง
ครับ
เขาก็เลยหันมานิยมใช้ขลุ่ยพลาสติกกัน เขาก็เลยสร้างขลุ่ยพลาสติกขึ้นมา
ครูครับผมอยากไปทำขลุ่ยแล้วล่ะครับ
ขลุ่ยไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปทำขลุ่ยไม้กันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันเรื่องของการทำขลุ่ยไม้นะครับหลังจากที่เราจบเรื่องการเรียนรู้เรื่องไม้แล้วนะครับไม้เนื้อแข็งในการทำขลุ่ยไปแล้วอาทิตย์หน้าเราเจอกันอีกนะครับ
ครับ ครับ